Liverpool Forecast สามสิบแปด วิเคราะห์โอกาสลงเล่น เจ็ด ตัวรุกของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเสียตัวรุกอย่างดิโอโก้ โชต้า ดาร์วิน นูนเญซ ลุยซ์ ดิอาซ และอาจจะนับรวมฮาร์วีย์ เอลเลียตที่สามารถยืนสูงได้ มองเผินๆทีมได้อูโก้ เอกิติเก้กับอเล็กซานเดอร์ อิซัคเพียงสองราย แต่อาร์เนอร์ ชล็อตนับรวมฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในกลุ่มที่สามารถเล่นกองหน้าด้วย รวมกับโกดี้ คักโป โมฮาเหม็ด ซาลาห์และเฟเดริโก เคียซ่าก็จะมีตัวรุกหกราย อย่างไรก็ตามในพื้นที่ของทีมชุดใหญ่ ยังมีริโอ งูโมฮาหรือเอ็นกูโมฮาเท่ากับว่าหงแดงกลับมามีตัวรุกเท่าจำนวนเดิม และนี่คือบทวิเคราะห์โอกาสของทั้งเจ็ดรายในฤดูกาลนี้ หนึ่ง โมฮาเหม็ด ซาลาห์ The Untouchable ตัวรุกด้านขวาไม่มีใครแตะต้องซาลาห์ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตาม จากสามนัดแรกแสดงให้เห็นว่าฤดูกาลนี้เขาไม่ต้องแบกทีมเหมือนที่ผ่านมาแต่ถ้าฟิตสมบูรณ์ซาลาห์จะเป็นนักเตะที่อยู่ในสนามจนเกมจบอย่างไรก็ตาม หากมีช่วงที่เกมขาด หรือหมดแรงซาลาห์จะได้พักมากขึ้น สอง ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ พ่อมดชาวเยอรมันยังไม่อาจจะสร้างผลงานอะไรในช่วงต้นมีเกมที่เขาถูกดันไปยืนสูงแต่ยังทำไม่ดีมากแต่ก็มีสัญญาณดีในหลายช่วงของเกมแต่การที่เขาแทบจะเป็นคนเดียวในกลุ่มนี้ที่ยืนแดนกลางเต็มตัวได้ ดังนั้นสถานการณ์จึงไม่มีความกดดันในเรื่องการลงสนามเขาจะเป็นตัวหลักในการลงเล่น นอกจากนี้การมาของอิซักอาจจะเห็นบางช่วงที่ลิเวอร์พูลปรับไปใช้ สี่ถึงสองถึงสองถึงสอง หรือ สี่ถึงสองถึงสี่ ซึ่งเวียดก็มีความยืดหยุ่นที่จะเล่นในแดนนี้ได้เช่นกัน สาม อูโก้ เอกิติเก้ ตัวเลือกแรกในตำแหน่งหน้าเป้าช่วงต้นฤดูกาลเขาตอบแทนด้วยสามประตูแต่การแข่งขันรออยู่กับการมาของอิซักอย่างไรก็ตามเอกิติเก้สามารถขยับไปเล่นริมเส้นได้ทั้งซ้ายหรือแม้แต่ด้านขวาซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ว่างในช่วงแอฟริกาคัพออฟเนชั่น นอกจากนี้แม้ในฟุตบอลสมัยใหม่เราจะไม่เห็นการใช้กองหน้าคู่แต่สไตล์ของเอกิติเก้และอิซักก็ไม่แน่เหมือนกันที่พวกเขาอาจจะเล่นคู่กันได้ สี่ โกดี้ คักโป ลีลาอาจจะไม่แพรวพราววิธีการเล่นอาจจะจำกัดแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีประสิทธิภาพเป็นรองแค่โมซาลาห์ในทีมลิเวอร์พูล การอำลาทีมของดิอาซเปิดโอกาสให้เขาเล่นด้านซ้ายเต็มที่ในยุคคล็อปเขาเป็นกองกลางจำเป็นได้แม้อาจจะดูไม่ลื่นไหลในสายตาแฟนบอลแต่คักโปมีความขยันของเขาและสภาพร่างกายไม่เป็นรองใครแถมยังเรียกฟาวล์ได้เก่งด้วย การยิงประตูของคักโปยังเป็นทีเด็ดที่มาได้ทุกเมื่อที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นนักเตะที่รับคำสั่งจากผู้จัดการทีมได้ดีผู้จัดการทีมทุกคนชอบเขา ดังนั้นเขาจะเป็นกลุ่มที่ได้ลงสนามแทบทุกเกมแน่ๆแม้อาจจะถูกเปลี่ยนออกเป็นประจำหรือลงเป็นตัวสำรองได้เช่นกัน ห้า อเล็กซานเดอร์ อิซัก เป็นอีกคนที่หลายสำนักเชื่อว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับลิเวอร์พูลแค่ช่วงต้นอย่างไรก็ตามหลังเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นสองเกมต่อสัปดาห์แทบทุกสัปดาห์ ดังนั้นเขาจะถูกส่งลงเล่นทันทีไม่ว่าจะเป็นตัวจริงแต่แรกหรือสำรองในช่วงต้น แต่อิซักไม่ได้มีปัญหาสภาพร่างกายเขาคือนักเตะที่ฝ่ายของผู้อำนวยการกีฬามองว่าเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลมานานตั้งแต่ยุคคล็อป ดังนั้นไม่ช้าก็เร็วเขาจะเป็นแกนหลักในตำแหน่งหน้าเป้าแน่ๆ หก เฟเดริโก เคียซา ซูเปอร์ซับน่าจะเป็นบทบาทที่ชัดเจนขึ้นของเขาในฤดูกาลนี้ และสภาพร่างกายที่ดูสมบูรณ์ขึ้นเขาอาจจะได้ออกสตาร์ทในบางเกมได้ด้วยแม้สมรรถภาพในเชิงความเร็วความแข็งแกร่ง อาจจะเป็นรองผู้เล่นรายอื่นๆ แต่ความฉลาดในการเล่นเขาไม่เป็นรองใครแน่ สามนัดในฤดูกาลนี้เขาลงสนามทุกนัด นั่นคือความแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างชัดเจน จำนวนเกม และเวลาในสนามของเขาจะมากกว่าฤดูกาลที่แล้วแน่ๆ และลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลในบอลถ้วยแค่ไหน ผลงานของเคียซ่าจะสำคัญไม่แพ้กัน เจ็ด ริโอ งูโมฮา อีกคนที่จะมีบทบาทเหมือนกับเคียซ่าแต่จะเน้นริมเส้นด้านซ้าย ในวันที่ลิเวอร์พูลต้องการความพลิกแพลงการเล่นมากกว่าคักโปเขาคือคนที่จะได้ประโยชน์จากกฎการเปลี่ยนตัวสำรองได้ ห้า ตัวมากที่สุดในฟุตบอลยุคใหม่ เพราะนั่นทำให้เขาจะมีพื้นที่ลงสนามในเกมสำคัญสำคัญ นอกจากนี้การเป็นตัวจริงในบางเกม ช่วงที่ทีมลงเล่นติดต่อกัน หรือในบอลถ้วยก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันเพียงแต่ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาใช้เขาแบบไม่หักโหมจนเกินไป สรุป ลิเวอร์พูลมี เจ็ด ตัวเลือกที่ความสำคัญลดหลั่นมากน้อยต่างกันชัดเจน แต่ละคนมีความแตกต่างกัน ทำให้สามารถปรับเล่นหลายระบบหากไม่ได้อิซัก จะมีปัญหาเรื่องจำนวนในระยะยาวอย่างไม่ต้องสงสัยการมาของเขายังทำให้เวียดไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงบ่อยๆ แบบไม่จำเป็นและลดความกดดันของเขาไปในตัว ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกฉุกเฉินไว้รับมือปัญหาการบาดเจ็บ หรือแม้แต่โทษแบนในระยะสั้นได้ไม่นับริโอทั้ง หก คน พร้อมสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง รวมทั้งเคียซ่า อาจจะละเว้นแค่ซาลารายเดียว ที่เป็น The Untouchable ภาพรวมตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ลงสนามกันเกิน สามสิบ นัดแน่ๆ ถ้าสมบูรณ์ เต็มที่ยกเว้นในรายของริโอแต่ก็น่าจะมี ยี่สิบ เกม ขึ้นไปในการหากประสบการณ์จำนวนทั้งหมด จะมากกว่านี้ ด้วยหากทีมไปไกลในบอลถ้วย และในยุโรป